เดี๋ยวเอาข้าวออกมาให้ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวกินข้าวกัน
โอ้ลมแรงนะ
อืม สุภาลัยเขาเอาเรือมาให้กี่ลำคะพี่
สองของเราฝั่งเราลำวันนี้ลำ ผูกเชือกแล้ว
ลมแรงจริงๆ เพื่อนๆเนี่ยแหละบ้านเราตอนนี้ เข้ามา มาถึงตึกสองแล้วตรงไปข้างหน้าคือห้องนิติ เจอเปิ้ลด้วยแล้วก็ของคนของสุภาลัย พรุ่งนี้เตรียมจะเอาถุงทราย แล้วก็เครื่องปั๊มน้ำ อาจจะมาลองกู้ดู สถานการณ์เป็นยังไงจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งเพื่อนๆชาว Cityhome อันนี้ด้านหน้าลิฟต์ชั้นหนึ่งของ เอ สอง นะคะ น้ำสูงประมาณห้าสิบเซน วันนี้เราภารกิจของเราก็คือ เอาอาหารและเตาแก๊สมาให้รปภ. เพื่อที่จะดูแล ตึก Cityhome
อันนี้ สองพัน ฝากมาให้
อันนี้เป็นงบประมาณของตึกเรา
เราเราสร้างกันเอง
ส่วนอาหารพี่เลี้ยงเองไม่เกี่ยวกับงบประมาณ
ไม่เกี่ยว เออแก๊สของเขา แกจะได้ผ่านเขาบอกโอ้โหมันไม่มี
คือเชียงมันไม่แปะเชียงสักสี่ห้าสักสี่ห้าชุดบ้างวันนี้สองสองบ้าง เออจริงว่าเชียงต้องต้องใช้บ้างนิดหน่อยยิ่งดีไม่มี
อ๋อไอ้นั่นมียาทากันยุงนะ
มีมี
เออ
ยายุงการนอง อ่า
บางนี่พี่พี่หน่องเขาบอกให้พี่ออกให้ก่อนอันนี้เอามาจากงบของโซนตึกเรานะ
ของเราที่เดียวที่เดียวที่เดียว
เออ แล้วก็
ไม่ไม่ให้
อ่ามีเตาแก๊สมีมีแก๊สสามกระป๋องแล้วก็ของอีกถุงหนึ่งไปเปิดดูแล้วกันมีพวกมาม่าอะไรพวกเนี้ย
ของเราให้ดู อะไรเงี้ยพอได้นั่นมาเราลื้อจากข้างบนมาหมด ให้พวกเราก่อน
แล้วก็น้ำเอามาแกลลอนหนึ่ง
ครับ
แล้วเดี๋ยวอีก ถ้าวันศุกร์ถ้ามันไม่ท่วมเยอะพี่ก็เข้ามาอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเบนโทรบอกพี่ประมวลแล้วกัน
ครับผม
มามามาเป็นมา
ส่งมอบ แก๊สปิกนิกและแก๊สอีกสามกระป๋องน้ำและอาหาร ให้กับพี่รปภไว้ใช้แล้วนะคะ
เอาเรือน้องมาแทนก่อน
อันนี้นะคะสภาพตอนเย็น
เอามาแทนก่อนใช่ไหมครับ
แปดนี้ก็เขาก็เปิดไฟปกติ
ครับข้างล่างตัด ตัดข้างล่างเขาดูเฟสไฟไฟลอยได้หมด ข้างล่างตัด
แสดงว่า
มีสองเฟสแต่แต่อันเนี้ยมันมันมันคือของเราจะใต้ดิน
อย่า ฝั่งเราแม่งแปด ก็มีปัญญา
ครับกำลังทำอยู่ คือไฟโครงการเขาวางมันใต้ดินทีแรก
เหมือนกันไม่ได้เหมือนกัน ต่างกันไงระหว่างคนกับควาย การดูแลต่าง
แล้วแล้วยังอ่ะ
เรียกเปิ้ลมา เรียกเปิ้ลมา
อ๋อจากโน้นเลย
ไปเลย